กำลังออกลูกกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ ลูกพุทราสวยๆนะคะ ลูกพุทราค่ะกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะยายปณีก็อยากเอามา เพื่อนๆเห็นลูกมันไหมคะเห็นลูกมันไหมเอ่ย ก็อยากโชว์เพื่อนๆนะคะอยากโชว์เพื่อนๆค่ะ มีพุทรานะคะพุทราค่ะ พุทรายายปณีนะคะ พุทรายายปณีนะคะพุทรายายปณีค่ะ กำลังออกลูกกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ รุ่นที่สองค่ะก็มีหลายลูกอยู่ ลูกพุทราสวยๆนะคะลูกพุทราค่ะกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ ยายปณีก็อยากเอามา พุทรายายปณีนะคะพุทรายายปณีค่ะโชว์เพื่อนๆนะคะอยากโชว์เพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะโชว์เพื่อนๆนะคะอยากโชว์เพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะก็อยากโชว์เพื่อนๆนะคะอยากโชว์เพื่อนๆค่ะ มีพุทรานะคะพุทราค่ะ พุทรายายปณีนะคะ เพื่อนๆเห็นลูกมันไหมคะเห็นลูกมันไหมเอ่ย กำลังติดลูกเลยค่ะพุทรา จะได้ปลูกเหมือนยายปณีค่ะจะได้ปลูกเหมือนยายปณีเนาะ ลูกพุทราสวยๆนะคะลูกพุทราค่ะกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ ยายปณีก็อยากเอามา สวยๆนะคะสวยๆค่ะ กำลังงามนะคะงามมากๆค่ะ งามมากๆเลย ยายปณีก็อยากโชว์เพื่อนๆนะคะอยากโชว์เพื่อนๆค่ะ <laughs> พุทรานะคะ กำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ นะคะลูกมัน เดี๋ยวก็ใหญ่นะคะเดี๋ยวก็ใหญ่ค่ะ ลูก พุทราสวยๆนะคะลูกพุทราค่ะกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ ยายปณีก็อยากเอามา กำลังออกลูกกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ พุทรายายปณีนะคะ พุทรายายปณีค่ะกำลังเป็นลูก พุทรายายปณีนะคะพุทรายายปณีค่ะ เพื่อนๆเห็นลูกมันไหมคะ กำลังติดลูกค่ะกำลังติดลูกนะคะ นะคะลูกพุทรา <laughs> ยายปณีอยากโชว์ค่ะยายปณีอยากโชว์นะคะนี่ลูกมันค่ะ ยายปณีก็อยากโชว์เพื่อนๆนะคะอยากโชว์เพื่อนๆค่ะ นี่พุทรานะคะพุทราค่ะ พุทรายายปณีนะคะ พุทรายายปณีนะคะพุทรายายปณีค่ะ <laughs> พุทรายายปณีนะคะเดี๋ยวก็ได้ทานค่ะเดี๋ยวก็ได้กินนะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องนั่นค่ะ ของเรามี รุ่นแรกมันเน่าค่ะนี่รุ่นที่สองแล้วนะคะ <laughs> พุทรายายปณีนะคะเดี๋ยวก็ได้ทานค่ะเดี๋ยวก็ได้กินนะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องนั่นค่ะ ของเรามี <laughs> พุทรายายปณีนะคะเดี๋ยวก็ได้ทานค่ะเดี๋ยวก็ได้กินนะคะไม่ต้องซื้อไม่ต้องนั่นค่ะ ของเรามี ลูกพุทราสวยๆนะคะลูกพุทราค่ะกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ ยายปณีก็อยากเอามา กำลังติดลูกเลยค่ะพุทรายายปณีนะคะ พุทรายายปณีค่ะกำลังเป็นลูก นะคะลูกพุทรา <laughs> ยายปณีอยากโชว์ค่ะยายปณีอยากโชว์นะคะนี่ลูกมันค่ะ ยายปณี รุ่นแรกมันเน่าค่ะนี่รุ่นที่สองแล้วนะคะนะคะลูกพุทรา <laughs> ยายปณีอยากโชว์ค่ะยายปณีอยากโชว์นะคะนี่ลูกมันค่ะ ยายปณี สวยๆนะคะสวยๆค่ะ กำลังงามนะคะงามมากๆค่ะงามมากๆรุ่นที่สองค่ะก็มีหลายลูกอยู่ ก็อยากโชว์เพื่อนๆนะคะ อยากโชว์เพื่อนๆค่ะ มีพุทรานะคะพุทราค่ะ พุทรายายปณีนะคะ โชว์เพื่อนๆนะคะ อยากโชว์เพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ เพื่อนๆเห็นลูกมันไหมคะ เห็นลูกมันไหมเอ่ย เพื่อนๆเห็นลูกมันไหมคะ เห็นลูกมันไหมเอ่ย ตายายปณีนะคะ พุทรายายปณีค่ะกำลังเป็นลูก สวยๆนะคะ สวยๆค่ะ กำลังงามนะคะ งามมากๆค่ะ งามมากๆ โชว์เพื่อนๆนะคะ อยากโชว์เพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ พุทรายายปณีนะคะ พุทรายายปณีค่ะตายายปณีนะคะ พุทรายายปณีค่ะกำลังเป็นลูก จะได้ปลูกเหมือนยายปณีค่ะ จะได้ปลูกเหมือนยายปณีเนาะ รุ่นที่สองค่ะ ก็มีหลายลูกอยู่ นะคะ ลูกพุทรา <laughs> ยายปณีอยากโชว์ค่ะยายปณีอยากโชว์นะคะ นี่ลูกมันค่ะ ยายปณี จะได้ปลูกเหมือนยายปณีค่ะ จะได้ปลูกเหมือนยายปณีเนาะ รุ่นแรกมันเน่าค่ะ นี่รุ่นที่สองแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นลูกมันไหมคะ กำลังติดลูกค่ะกำลังติดลูกนะคะ กำลังออกลูกกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ โชว์เพื่อนๆนะคะ อยากโชว์เพื่อนๆค่ะ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ กำลังออกลูกกำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ กำลังติดลูกนะคะกำลังติดลูกค่ะ นะคะลูกมัน เดี๋ยวก็ใหญ่นะคะ เดี๋ยวก็ใหญ่ค่ะ ลูก กำลังติดลูกเลยค่ะ พุทรายายปณีนะคะพุทรายายปณีค่ะ กำลังติดลูกเลยค่ะพุทรานะคะ ลูกพุทรา <laughs> ยายปณีอยากโชว์ค่ะยายปณีอยากโชว์นะคะนี่ลูกมันค่ะ ยายปณีกายายปณีนะคะ